อ่ะ
มีก็ติดแล้ว
นั่น มันยังไม่ร้อนดีไง เห็นป่ะ เอาใหม่ เฮ้ย สูงป่ะ อ่ะนั่งดิ เดี๋ยวก็ล้มมา ครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คก็มาพิชิตแล้วนะครับ มาพิชิตอ่า ยอดเขา ยอดเขา อ่าหมาจอ ยอดเขาหมาจอนะครับ ที่แสมสารนะครับ สัตหีบนี่เองนะครับท่านผู้ชม เกาะขามนะครับ นี่ จริงๆแล้วไม่ถึงว่าพิชิตหรอกเพราะว่ามันก็ไม่ได้สูงมากนะครับท่านผู้ชมเนาะแต่เพียงแค่อ่า เพียงแค่บันได บันไดมันชัน บันไดมันชันก็เลยทำให้เราเหนื่อยทำให้เราเหงื่อออก แต่พอเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คุ้มอ่ะกับบรรยากาศนะ ยิ่งยามแรงๆ ตอนเย็นๆนะ โอ้โห ฟินขนาด น่ามากางเต็นท์เนาะ เขาน่าจะให้เรามากางเต็นท์เนาะ ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว นี่ โอ้โห สุดยอดมาคนเดียว ลุยเดี่ยว เที่ยวคนเดียว ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว กับบรรยากาศอะมันงามอะครับท่านผู้ชม และยิ่งยามแลงๆยามเจ้าๆเนาะ มันเหมาะแต่นะเนี่ย อืม โอ้โห อยากจะอยู่จนถึงเย็นเลย อยากจะเก็บบรรยากาศตอนเย็นให้ท่านผู้ชมอะตอนนี้มันช่วงบ่ายเองอะ อืม มันช่วงบ่ายเองไง ทำยังไงดีดูดิ ตรงนั้นนะครับ ก็คือเกาะขามนะครับ ดูนิ้วเบาแจ็คก่อนนะ เพราะว่าเบาแจ็คไม่เคยไปก็เลยกลัวชี้ไม่ถูกก็เลยไปห้านิ้วเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> เนี่ย ยังไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ อ่า เดี๋ยวไว้โอกาสดีๆ แล้วเบาแจ็คก็จะไปนะครับ เพราะว่าเบาแจ็คจะต้องการไปดำน้ำนะครับ ใต้มหาสมุทรนะครับ เออ แต่ดำได้แค่ไม่ถึงเมตรนะครับ ลงไปจะหายใจไม่ออก <laughs> เนี่ย โอ้โห แต่ละมุมละมุมเขาเขียนป้ายห้ามข้ามไปเปล่าอะ เนี่ย โอ้โห ตรงนี้ก็คงจะเป็นเหวอะ เขาถึง เออบ่าวแจ็คดื้อเองที่เดินมาอุ้ย ตรงนี้อะไรอ่ะ โอ้โขดหินตรงนั้นน่ะ มีโขดหินด้วยอ่ะ ไม่กล้ากลัว ไม่กล้ากลัวแต่พยายาม พยายามจะลง ค่อยๆนะ ช้าๆ ช้าๆ ค่อยลง เนี่ย โอ้โห โอ้โห เดินช้าๆนะ มาแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้ว อุ้ยเป็นเหวเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ย แต่ก็อย่าไปอยู่ใกล้ๆเหวตรงนี้นะครับ ที่บ่าวแจ็คชี้นะครับ โอ้โหปลอดโปร่งอากาศดีใบดีง่าว อากาศเย็นอ่ะ เนี่ยท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวทำมันหล่อๆกัน เออ ไหนๆเก็บภาพเนาะ เนี่ย โอ้โห เนี่ย โอ้โห ท่านผู้ชมดูความซนของบ่าวแจ็คนะครับท่านผู้ชม ดูความซนของบ่าวแจ็คที่มายืนอยู่จุดนี้นะครับ นัว นู่นขึ้นจากลงมาจากเขานู่นนะครับนัว เออ ไปขึ้นไปละ ตอนขึ้นไม่ค่อยเสียว แต่ตอนลงอ่ะมันเสียว เพราะว่ามันเห็นเหวเนาะ มันได้ เห็นเหวแล้วมันก็เสียว มันก็กลัว อืม โอ้โห เดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะลงทางนี้นะครับ นี่ ป่ะ เราลงไปข้างล่างกันแล้วเนาะ ลงจากบันไดนี่ จริงๆแล้วบ่าวแจ็คมาจากตรงโน้นเนาะ ขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวต้องลงอีกฝั่งหนึ่งเพื่อการมาท่องเที่ยวเราจะได้คุ้ม จะได้เที่ยวคุ้มๆเนาะ อืม จะได้เห็นเยอะๆ จะได้สัมผัส อ่า ริมทางเยอะๆนะครับ แต่ที่แน่ๆเห็นแต่บันได <laughs> เนี่ย ตรงนู้นก็คือท่าเรือ ท่าเรือหมาจอนะครับ โอ้ สำหรับขึ้นมาขึ้นดูจุดชมวิวนี่นะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ อ่า ค่าบัตรอะไรก็ไม่ต้องเสียนะครับ เสียแค่ค่าเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับ พิพิธภัณฑ์อะไรไม่รู้ไม่บ่าวแจ็คก็ไม่เคยดู ไม่เป็นไร ไอ้ตรงพิพิธภัณฑ์นี้บ่าวแจ็คค่อยไปดูอ่าช่องอื่น โอ้ เหมาะ เหมาะขนาดเลย เหมาะ เหมาะกะเนี่ย โอ้ เหมาะเต้เต้ โอ้โห เออ สุขใดไหนเท่า น้ำมันงามแต๊ๆเลยนะครับ แล้วก็มีก้อนหินใต้น้ำทะเลอะเนาะ แต่ตรงนี้เคยเบาแจ็คเคยมาทำคลิปตรงนู้นครั้งหนึ่งนะ ตอนนั้นอะปลาการ์ตูนอะ ที่ขาวดำอะปลาเสือ เออ ปลาเสือโคตรเยอะเลยอะโคตรเยอะแล้วก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เขาห้ามจับนะ ห้ามจับ ใช่ เขาห้ามจับ นี่ อือหือ อือหือ มะแหมแล้ว ว้าว ว้าว อืม เสียว เสียว เสียวมันหล่น เสียวมันหล่น พูดถึงทางลงตรงนี้มันก็ชันเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไอ้บันไดอะ มันชัน ก็ค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆลงกันก็แล้วกัน มันไม่ถึงขั้นว่าน่ากลัวนะครับ เพียงแค่ถ้าสมมติว่าเราเกิดอ่า อุบัติเหตุมานิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็สามารถกลิ้งลงไปกระลุบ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 ตกไปตรงลุ่มปุ่นเลยนะครับ อืม เพราะว่ามันชันเลย โอ้โห ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ฮะ มา ข้อ บันไดตรงนี้ชันแต่ชันว่าพอนี่กะ โอ้ยมาชันแต่แต่ตรงเนี้ยใกล้จะถึงทางลงแล้วนะครับ ใกล้จะถึงทาง อ่าข้างล่างแล้วอ่ะ มันเลยชันมากๆเลยนะครับ ดูดิ เนี่ย โอ้โห เข่าหาจนพอสั่น เข่าสั่นท่านผู้ชม เออ ข้อเคืองข้อเข่าไข่บัดดีนะ ก็ระวังระวังบ้างเนอะข้อแข้งข้อขา ของเบาแจ้งนี้ยังแข็งแรงอยู่นะครับท่านผู้ชม ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ <laughs> มันต้องมาทางนี้สิใช่ไหม อ่ะงงงง เนี่ยดูดิชันไม่ชันท่านผู้ชมดูดิ ก็มาลงลงตรงที่ ท่าเรือพอดิบพอดีเลยนะครับ นี่ก็มีรถจอดตลอดแนวตรงนี้ เออ ป่ะ ไหนๆมาแล้วเนาะ ไหนๆมาแล้วเราก็ไปเดินเล่นตรงสะพานนั้นสักหน่อยทำว่าเป็นมันทำคิดว่ามันไม่ร้อนแล้วกันเนาะ อืม มโนว่าประมาณสักตีสี่ตีห้า เอออากาศ ให้เรามโนไว้นะครับประมาณตีสี่ตีห้าแล้วกันมันก็จะทำให้เราเย็นสบายร่างสบายกาย ครับตอนนี้ก็มาอยู่ตรงสะพานท่าเรือนะครับ ท่าเรือหมาจอนะครับท่านผู้ชมเดินมาดูปลาวิอันนั้นปลาอะไรยาวๆนะปลายาวๆปากแหลมๆเห็นมีตัวหนึ่งนะครับแต่ไอปลาเสือยังไม่เห็นนะครับวันนี้ปลามันหายไปไหนหมดอ่ะปกติมันก็จะว่ายแหวกว่ายอยู่แถวๆเนี่ยนะเยอะไปหมดอะสองฝั่งอะครับ หรือว่ามันจะร้อนเนาะ มันจะหลบแดด เออ หรือว่ามันจะหลบแดด ไม่รู้ว่าเรือมันมีกี่เที่ยวเนาะไม่มีกี่เที่ยวก็ไม่รู้ชมมาแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอปลาเสือแล้วนี่ไงมันโผล่มาแล้ว <laughs> มันหลบกันอยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ยเนี่ย โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมลายมันสวยอ่ะ เนี่ย โอ้ดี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  สวยงาม โอ้ยมีปลาเข็มปลาเข็มไอตัวยาวๆอ่ะปลายาวๆท่านผู้ชมคนไหนรู้จักนะบอกบอกแจ็คด้วยนะมันเป็นปลายาวๆแล้วปากแหลมๆอ่ะ เนี่ยเต็มเลยอ่ะ นี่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  นู่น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  เออ นึกว่าจะมาเสียเที่ยวไม่ได้เห็นปลาแล้ว เออ หมอ เออ โอเค ตอนนี้บ่าวแจ็คก็มาทำคลิป ตรงท่าเรือหมาจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คจะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นสะพานยาวเลยนะครับ ถ้าไปโผล่ตรงนู้นนะสะพานสุดสุดทางเนาะก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์บ่าวแจ็คพอดิบพอดีเลยนะครับ จริงๆก็เดินเลาะเลาะตรงตรงรถ รถเก๋งตรงนั้นไปก็ได้เป็นถนนเนาะแต่บ่าวแจ็คจะเดินตรงเนี้ย ท้าทายกับแสงแดดนะครับ ท้าทายแสงแดดแล้วก็จะเก็บภาพตรง แถวเนี้ยให้ท่านผู้ชมได้ดูมันสวยอะ ตรงไหนสวยๆบ่าวแจ็คก็อยากจะเก็บมาฝากให้ท่านผู้ชม เหมาะ ร้อน จ้างมันเถอะ เราไม่ต้อง กลัวแดด เพราะว่าเราสายไบเกอร์ แดดฝน พายุ เราสู้หนทาง เส้นทางชอบ เดินทางชอบ เก็บภาพชอบเนี่ยค่ะ อืม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เพียงเท่านี้นะครับยังไงยังไงแล้วครับ ก็อย่าลืมนะครับ สนับสนุนช่องบ่าวด้วยนะครับ ให้กำลังใจ บ่าวด้วยนะครับ สนับสนุนช่องไบเกอร์ตลอดไปทั่วเพียงแค่กดไลค์กดติดตามเท่านี้บ่าวแจ็คก็ยินดีดีใจชื่นใจแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้ามีอะไรอย่างนะคอยติดตามนะครับ บายบาย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงนั่งรอคอย นั่งรอคอยเพื่อนนะครับ มาช่วยแก้ไขรถ <laughs> รถสตาร์ทไม่ติดอะดิอืม ความสะเพร่าของบ่าวแจ็คกันเนาะ ลืมปิดไฟสปอตไลท์ลืม แล้วดันเปิดไฟขอทางอีกเมื่อตะเกียแล้วก็ใช้เวลาขึ้นไปข้างบนน่ะ อืม ขึ้นไปข้างบนอ่าจุดชมวิวใช้เวลาอยู่ข้างบนเกือบสามชั่วโมงอะเนาะแบตก็เลยหมด อืม โอ้ รอคอยรอคอย <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับ ช่าง ช่างสุดหล่อของเรานะครับ มาจากบางสะเล <laughs>
เสียงอะไรดังตีดวะ
ไม่รู้อ่ะมันก็ดังตี้อย่างนี้ทุกครั้งนี่เวลาเปิดอ่ะ เนี่ยสตาร์ทไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวเข็นเดี๋ยวเข็นเนาะ สุดยอด <laughs> เฮ้ยขาตะคริวจะกิน โอ้โห นี่ครับ และแล้วก็สตาร์ทติด กองแก๊ง on tour มันต้องขับให้มันเครื่องมันร้อนสักหน่อยดิ
ไร
อ่ะ
นี่ก็ติดแล้ว
นั่น มันยังไม่ร้อนดีไง เห็นป่ะ เอาใหม่ เฮ้ย เร่งสูงป่ะ อ่ะนั่งดิ เดี๋ยวก็ล้มมา ไปลงมาตรงนี้ที่ยากอีก